สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า once human นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาไดโนเสาร์นะครับก็จะมีไดโนเสาร์ สีเขียวแล้วก็มีสีแดงนะแต่มันจะสุ่มนะครับบางรอบก็ไม่ได้นะ อันดับแรกที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับต้องเตรียมระเบิดขวดนะครับเพื่อไป ปาใส่รากไม้นะอันดับแรกนะต้องมีระเบิดขวดก่อนนะครับถ้าใครลงรอบแรกนะต้องมีระเบิดขวดครับส่วนแผนที่ที่เราจะไปนะทุกคนกดตัว เอ็ม ขึ้นมาครับ ให้ทุกคนสังเกต จุดแผนที่ตรงนี้เนี่ยครับ ตรงไหนล่ะ ที่มันชื่อว่า Iron River ทุกคน ถ้าทุกคนเปิดเสาตรงนี้แล้วอ่ะก็สามารถวาร์ปมาตรงที่ว่าอ่า Grey Water Camp ได้นะครับก็ มันจะอยู่แถวๆนี้ทุกคน ทุกคนจำไว้นะครับก็สามารถแคปภาพไว้ได้นะทุกคนก็ตรงนี้ฮะ Iron River ครับก็ ตรงนี้นะผมว่าทุกคนน่าจะเจอครับแล้วเราก็จะไปที่ Iron River ครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนอันนี้เรามาถึงหน้าดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนครับอันนี้ถ้าใครยังไม่คุยกับทีแมนนะหรือมารอบแรกให้ทุกคนไปคุยกับทีแมนก่อนนะครับ คือตอนนี้ผมได้ทำภารกิจไปแล้วล่ะผมก็ได้ไดโนเสาร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนอันนี้ผมจะลงให้ดูนะครับว่าการที่เราจะไปเอาไดโนเสาร์เนี่ยมันจะทำยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาในดันเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับ อันนี้ทุกคนถ้าทุกคนมาครั้งแรกนะทุกคนพยายามยิงซอมบี้ให้หมดนี่ครับอันนี้ผมมารอบสองแล้วผมจะพยายามไม่ยิงซอมบี้ที่มันจำเป็นนะ ผมจะยิงซอมบี้ที่มันขวางทางนะครับ มากับเพื่อนก็จะเคลียร์ได้ไวหน่อยนะครับทุกคน แล้วก็พยายามอย่าโดนสารที่มันเป็นสีดำนะเราจะติดเชื้อครับ ทุกคนมองไปด้านขวาตรงนี้นะ มันจะมีรากไม้ใช่ไหมให้ทุกคนเอาระเบิดขวดปานะครับ พวกผมอะคือมากันรอบหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องปานะครับถึงปาเข้าไปแล้วก็ ไม่ดับกล่องอาวุธครับ ก็ผมจะเคลียร์ซอมบี้ที่มันขวางทางไงที่มันโจมตีผมก่อนครับ อันที่จริงเราสามารถวิ่งผ่านไปได้นะทุกคนคือเราสามารถวิ่งผ่านไปได้เลยครับรอบสองนะ แต่รอบแรกผมแนะนำทุกคนนั้นเคลียร์ซอมบี้ให้หมดเลยครับ โอเค เพราะว่ามันจะ drop acid ด้วยแล้วก็ตรงนี้ให้ทุกคนขึ้นลิฟต์ไปนะทุกคนด้านซ้ายนะครับ เราก็จะขึ้นลิฟต์ไปก็รอลิฟต์สักครู่หนึ่งครับมันจะค่อยๆขึ้นไปชั้นสองนะ ตรงนี้จะพาเราไปเจอบอสนะฮะ อันนี้ผมมากัน สามสี่ คนนะ ก็จะเร็วหน่อยครับ พอขึ้นลิฟต์มาเนี่ยก็ให้วิ่งไปตรงนี้ครับ ประตูมิติครับ ให้รับโทรศัพท์ด้านซ้ายมือนะทุกคน รับโทรศัพท์นะครับ อย่าลืมรับโทรศัพท์ด้วยนะ โอเค เดินต่อไปครับ ให้เข้าประตูนี้ครับทุกคน แล้วมันจะเหมือนอ่าพาเราไปยังอีกมิติหนึ่งครับ ก็พยายามอย่ากดข้ามนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ขั้นตอนนะ ให้เราเปิดประตูไปครับ เราก็จะเจอบอสครับ แล้วก็เคลียร์ซอมบี้ให้หมดนะทุกคน จะมีบอสล่มขึ้นมาครับ เห็นไหมฮะ ให้ทุกคนยิงบอสล่มนี้ทุกคน โอเค ก็ให้เข้าไปในประตูตรงนี้เลยทุกคน เห็นไหมขวามือ หรือจะเคลียร์ซอมบี้ก่อนก็ได้ครับ เพื่อเอาของ ก็เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จะเจอไดโนเสาร์รอเราอยู่ครับ อันนี้ผมมาไม่เจอนะ ปกติมันจะอยู่ตรงตู้สีเขียวๆทุกคน อันนี้ผมมาไม่เจอนะครับ โอเค นี่แหละครับทุกคน ก็ให้ทุกคนไปเก็บอของด้านขวามือก่อนนะ ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าทุกคนอยากออกจากตรงนี้ก็ออกได้นะครับ เราก็จะได้ไดโนเสาร์กลับบ้านนะทุกคน ทุกคน ถ้าทุกคนไปตรงประตูอ่ะ ทุกคนจะไปหาบอสนะครับ เป็นมันจะ drop mod mod ปืนให้เรานะ หรือว่าจะออกจากตรงนี้ก็ได้ครับ กดออกจากจากดันเลยทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ